โอ้โห oh. สปริงเกินไปอ่ะสปริงเกินไปเธอดชย <c oughs> ฉันอุ้มได้แล้วอุ้มได้นะได้เอาลองดูและแล้วพระเอกจึงอุ้มนางเอกและพากันหายเข้าไป โอ้ยโหอู๋อนาดโอ้ยโอ้ยโอยแล้วพระเอกลิเกกูอนาดอนาภาพเมื่อกี้ใครเห็นหน้ามั้งแล้วอุ้มยังไงให้นางเอกหงายท้องเนี่ยอุ้มเป็นไมเนี่ยอุ้มเป็นแต่มัรนานโอ้ หนักชุดหนักชุดโอเคหายแล้วไม่ไหวไม่ไหวจริงๆนะอุ้มไม่ไหวเอานหนี่จะไปกันยังไงแนจใจอ่ะมาเอาแนจใจอ่ะเอาเออโอ้โหไปเออ โอโออ้มีคนถามว่าไหวได้อย่างไรครับนี่ยออออยอออูไ่ไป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 แล้วไม่หันหลังไปันดูไปเองเลยตัวแบกบ,บ้านบารมีเรียบร้อยแล้ว